สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ
อ่ะ
อ่ะคุยกันเลยไม่ไม่
ตะตะเวนไปยืมสถานที่เขาไปเรื่อยอะนะ
เออ
อ่ะ ก็
ว่างนี่
<laughs>
คือคือคืออันนี้ มืออาชีพ
ยังไงคะ
คืออยู่ตรงไหนก็อัดรายการได้
อ่า
เออนะ
ค่ะ
ทำรายการได้ทุกที่
ค่ะ
อืม
ก็วันนี้ ป๋าสิ่งที่ป๋าจะคุย
ก็เอาเดี๋ยวก่อนสรุปงานวันนี้คร่าวๆก่อนนะ
ค่ะ
ก็ถ้าใครดูไลฟ์นะตอนตอนเที่ยงเออก็เรื่องการทำบุญ
กลางวัน อืม
ก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ป๋านะที่มันขึ้นอยู่ใน Facebook เนี่ย
ค่ะ
โทรเลยนะนั้นกดมาได้เลยหรือ
อืม <chuckles>
ไอ้นั้นเบอร์นั้นก็เป็น ไลน์ ไอ ดี เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ถ้าหลายคนที่มีมีมี มี ไลน์ ไอ ดี ป๋าแล้วก็แอดมาแล้วกันก็มาถามกันว่าเท่าไหร่นะ
อืม
ต้องบอกก่อนนะอันเนี้ยเราไม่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  เรามองในลักษณะที่เป็นกองบุญ
อืม
นะ หรือที่อาจารย์บอกว่ามีสิบห้าชุดเนี่ยก็คือหมายถึงว่าถ้าอาจารย์เขาตั้งใจไว้ ว่ายอดเงินทำบุญเนี่ยประมาณที่อยากให้ลูกศิษย์ร่วมเนี่ย ก็ประมาณเนี้ยสิบห้ากองซึ่งมีหรือไม่มีอันนั้นท่านอาจารย์เขาก็เตรียมของของท่านอาจารย์ไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่าข้อห้ามของการทำบุญใหญ่เนี่ยก็คืออย่าทำคนเดียว
อืม
เวลาทำคนเดียวแล้วมันไม่มีบริวาร
อ๋อค่ะเชื่อกันว่าแบบนั้นใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืม หรือบางทีเสวยบุญใหญ่แทนที่จะได้อายุยืน
บรรลุไวขึ้น
เออเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรนะจิตวิญญาณปลดปล่อยไวขึ้นนะ
เดี๋ยวหนี หนีพวกเราไปไวอีกนะก็
เออ ค่ะ
ก็ก็นั่นแล้วกันก็ติดต่อมานะ
อืม
ส่วนอันเนี้ยเราถือว่าเป็นของกำนันนะต้องเข้าใจคำนี้ก่อนนะ ของกำนันท่านอาจารย์เอาของส่วนตัวท่านอาจารย์มามอบให้เราเป็นที่ระลึก เพื่อให้เราระลึกถึงบุญ
ว่าเราได้ทำบุญนี้เราได้ทำบุญใหญ่ครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
เออร่วมกับท่านอาจารย์ นะ แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุเป็นตัวเชื่อมก็คือเราอธิษฐานเรากราบไหว้
อืม
เราก็ต้องหมั่นระลึกบุญกุศลที่เราทำนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ จะทำให้เราเหมือนที่อาจารย์บอกการทำบุญเนี่ย มันจะช่วยให้เรา มีมีความสำเร็จมากขึ้นเหตุผลนะก็อย่างนั้นมันต้องอธิบายอย่างนี้ มนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าเรามีกายหยาบ
อืม อืม
สมมติการที่มีกายหยาบเราทำอะไรก็ได้หยิบของไปถวายพระจับนู่นจับนี่ยกมือพนมไหว้พระ เชิญพระนั่งไปช่วยกันสร้างวัด
อืม
ทำเองได้ทั้งหมดเลย แต่พวก อีกอีกภพหนึ่ง
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยที่ที่เรานับถือกันเราเรียกว่าเทวดาเนี่ย หรือถ้าความเชื่อโบราณรวมๆกันทั้งหมดก็คือผีนั่นแหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผีดีเราก็เรียกเทวดาผีไม่ดีเราก็เรียกว่าปีศาจวิญญาณอะไรก็ว่ากันไป พวกนี้เขาเป็น อีกส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นกายละเอียด
คือพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนมีแค่พลังงาน
ใช่
ไม่มีเนื้อหนังแบบนี้อ่า
ไม่มีเนื้อหนังกายเขาละเอียดกว่าเราเพราะฉะนั้นเขาหยิบจับทำบุญเองไม่ได้
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้เวลามาเสวยเสวยในในลักษณะนี้
ต้องซึมซับเป็นพลังงาน
ต้องเป็นพลังงานพลังงานก็โดยการอนุโมทนาบุญ
อืม ค่ะ
หรือนะ หรือ
การตั้งจิต
เออตั้งจิตนะ
คือส่งคลื่นพลังจิตกระแสจิตไปอ่ะเหมือนเราส่งคลื่นแสงหรือคลื่นเสียงไปนะคะ
เออ ใช่ใช่ทีนี้เขาก็ต้องมีต้นต้นทางที่ดีไง
อืม
เขาก็จะมีคนที่ที่เป็นคนที่ทำบุญ
อืม
ทำกุศล
ค่ะ
เออคนที่ทำบุญทำกุศลก็เหมือนต้นไม้ใหญ่ พวกนี้เขาก็เหมือนนกกาที่เขาจะมาเกาะอาศัย แล้วก็ร่วมโมทนากับเราเห็นไหมเนี่ยคนโบราณเขาถึงบอกว่าให้เรารู้จักทำบุญ
อืม อืม
ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งโมทนาให้เราเยอะ เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมี ดีๆ คนที่ดีๆที่เขาอยากเปลี่ยนภพภูมิอยากจะบรรลุก็จะมาอยู่รวมกับเราเยอะๆเราก็จะมีเทวดาอารักษ์เยอะแยะ
อืม อืม
มาร่วมโมทนาบุญกับเราอันนี้คือของของโบราณนะที่เขาคิดกันว่าแบบนี้
ค่ะ
เราโชคดีที่มีกายละเอียดมนุษย์เป็นเป็นกลุ่มเดียวที่สามารถทำบุญ พัฒนาตัวเองได้แล้วก็
เลื่อนขั้นเขาเรียกเลื่อนเลื่อนระดับ
ไม่ไม่
เลื่อนเลื่อนอะไรของตัวเองสะสมบุญได้ด้วยตัวเอง
ไอ้เรื่องระดับมันก็มันก็คือโชคดีอย่างนึง
อืม
เขาบอกแล้วธรรมชาติยุติธรรมเสมอในขณะเดียวกัน
อืม
มันก็เปิดโอกาสให้
ทำชั่วอ่า
ทำบาปได้ด้วย เห็นไหมของของคนอื่นเนี่ยเขาเขาเขามีแต่เสวย
ค่ะ
ดีที่เขาทำมาอดีตเขาก็เสวยของเขาไป
ค่ะ
ชั่วที่เขาทำมาในอดีตเขาก็เสวยของเขาไปก็อยู่ต่ำอันนี้ก็อยู่สูง
อืม
เขาอยากจะปรับ
แต่ทำเพิ่มไม่ได้ละ
เออทำเพิ่มไม่ได้แล้วอยากปรับเขาก็โมทนาอย่างเดียวช่วยเรา
อืม
อำนวยความสะดวกให้เราเราดีขึ้นเราทำบุญเยอะขึ้นเขาก็โมทนาเราเขาก็เขาปรับขึ้นพวกนี้เราก็ส่งไปให้เขาโดยการอธิษฐานส่งเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่เราอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
อืม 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 เราเราเลือกได้ทั้งสองทาง
เออ
นะคะมันอยู่ที่
ทั้งดีอยู่ที่เรา
นี่นี่จริงๆแล้วเนี่ยนี่ถึงเป็นเหตุว่ามีคำที่บอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ
อืมอืม
กรรมะเนี่ยคือสิ่งที่ได้ลงมือทำไปแล้ว
ธรรมะ ทำ
นะคะหรือว่า ก่อให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในในทุกๆอย่างเนี่ย
อืม
มันก็เลือกได้เลือกได้ว่าจะทำบวกหรือทำลบ
ดีทำบวกทำลบใช่
เหมือนเหมือนกันเหมือนฮวงจุ้ยเหมือนกันนะคะก็เลือกได้ว่าจะทำบวกหรือทำลบ
ใช่ อ่าบวกทำลบใช่
ทำง่ายหรือทำยากหรือว่าจะตัดสินใจไปทางไหนแล้วเราก็พูดมาตลอดนะทันทีที่คุณตัดสินใจทำฮวงจุ้ยเนี่ย
ใช่ เออ
คุณต้องคิดถึงเส้นทางของความสำเร็จไม่ใช่คิดถึงแต่ว่าเฮ้ยมันมีอุปสรรคข้างหน้า
เออ คิดแต่บวกนะ
อันเนี้ยทำไม่ได้ใช่ไหมพอพอเริ่มเริ่มคิดว่าโอ๊ยทำไม่ได้มีปัญหาติดขัดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยชีวิตนี้มันก็จะเลือกเห็นแต่ปัญหาเห็นแต่ตอไม้แหละ
ใช่ใช่ เออ
เห็นแต่ก้อนหินบนถนนแต่ไม่ได้เห็นเส้นทางที่จะไปแต่ถ้าคุณคิดว่า
เห็นไหม มัน
เราทำเราสำเร็จแน่เรามองเห็นผลลัพธ์แล้วสิ่งที่เราจะไปเนี่ยจะไปทางไหนเนี่ยอันเนี้ยฮวงจุ้ยมันก็จะไปทางนั้นเหมือนกัน
เนี่ยแล้วมันเหมือน
มันอยู่ที่เราตัดสินใจ
แล้วมันเหมือนกันนะ
อืม
ศาสนาเนี่ย
ค่ะ
พุทธศาสนากับการทำฮวงจุ้ยนะถ้าเราเทียบเคียงมันเหมือนกันนะ
อืม
ทางที่ทางลัด
ค่ะ
ก็คือทำบุญแล้วขอ
ค่ะอืม
นึกออกไหม
ค่ะ
เออเหมือนกับถ้าทำฮวงจุ้ยแบบทางลัดคือตั้งเคส เอ ไอ อ่ะใครอะไรก็ตั้งเคสไว้ก่อน
อ่ะ แล้วขอ
แล้วขอ ทำสายมูแล้วขอ
อ่ะค่ะ
อืม
อืม
มันก็ได้มันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้มันได้เยอะกว่านั้น
แต่
คือมันต้องเข้าใจก่อน
อืม
ก็เหมือนที่บอกอะใส่บาตรอะสมมติใส่บาตรทำบุญใส่บาตรเนี่ยได้บุญนิดเดียวเองนะ
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ถ้าเรานั่งสมาธิเราเจริญจิตภาวนาเรามีสติเนี่ยโอ้โหบุญมโหฬารแบบต่างกันเยอะมากเลยนะแล้วง่ายกว่าด้วย แต่คนมักไม่ชอบทำ
แล้วดูทำทานทำทานจะง่ายกว่า
เออชอบทำทำทานปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยควายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำทานจะไวกว่า อ่า แต่จริงๆแล้วไม่แน่นะปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยควายอาจจะเป็นแบบว่าบาปทีหลังก็ได้
เอออันนั้นอัน
นะคะอันนี้อันนี้เราไม่รู้นะคะ
อันนั้นค่อยว่ากันเออไม่รู้แต่ว่าเนี่ยมันมันเหมือนกันเนี่ยที่ป๋าก็เลยยกตัวอย่างให้เห็นว่าเวลาเราทำฮวงจุ้ยก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่เราชอบเอาง่ายไงพอไปไปเลือกวิธีง่ายเนี่ยมักจะโดนหลอก
อืม อ่าไอเรื่องไอเรื่องทำทานนี่เหมือนกันนะป๋าพูดถึงเวลาเวลาทำบุญแล้วแล้วทำง่ายนะ
อืม อืม
บางคนเนี่ยชอบคิดว่าทำ ทำทานเนี่ยทำอะไรก็ได้แม้แต่การบริจาคของแต่จำได้ไหมคะครั้งนั้นที่หลวงตาสิริท่านมา
ทำอะไรก็ได้ เออ
ใช่ไหมที่ท่าน
ใช่
ที่ท่านบอกว่าเวลามีทานอ่ะจะมีสหายทานจะมีทานที่คือจะมีทานที่ต่ำกว่าตัวทานที่เสมอตัวและทานที่เป็นเลิศอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยพอพอทำทานผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันนะใช่ไหมคะอืม
เออ เอออันที่สูงเออ เออ นั่นแหละนั่นแหละ แล้วสังเกตเลยเวลาอาจารย์เลือกทำอาจารย์ก็จะเลือกกับพระอริยะ
ค่ะ
นะอาจารย์ก็จะไม่ทำสเปะสปะอันนั้นคืออันนั้นทำทำบุญนะ
อืม อืม
ส่วนทำทานนั้นเป็นปกติของอาจารย์อยู่แล้วเจอใครให้อยากให้สงสารมีใจเมตตาให้ก็ก็ให้อันนั้นคือคือปกติเราเราไม่ได้ไม่ได้ไปไปพูดถึงกรณีแบบนั้น
อืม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  อืม
แต่ป๋าก็เลยยกตัวอย่างให้ว่า มันมีง่ายกับยากอะแต่คนส่วนใหญ่มักจะเลือกวิถีง่าย
ชอบทางลัด อืม
แล้วก็จะได้เร็วๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปยากกว่านะ
อืม
ทางที่ถูกต้องก็คือทางที่ต้องค่อยๆปฏิบัติต้องเข้าใจพอเข้าใจแล้วเรียนรู้ก่อนใช่แล้วมันถึงจะทำให้เรามีประโยชน์ได้สูงสุด
เรียนรู้ก่อน เหมือนกรณีที่เราเจอว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยมาเรียนกับอาจารย์แล้วจองคิวแล้วไม่ทันใจแล้วก็มีคนมาเสนอว่าเอ้ยเขาเรียนมานานแล้วเขาไปดูให้ก็ได้
อืม เออใช่
เรื่องเล็กน้อยขนาดนี้
ใช่นึกว่านึกว่า
อาจารย์ทำอะไรก็ทำได้เหมือนกัน
นึกว่าง่ายไงคือคือไม่ต้อง
เออนึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมล่ะฮวงจุ้ยอ่ะ
แล้วไม่ต้องรับผิดชอบไงคือคือโอนโอนภาระให้เขาหมดเลยให้เขาไปสร้างให้เขาไปตัดสินใจให้หมดเลย
ใช่ อืม
แล้วแต่ตัวเองก็ไม่มีความรู้ไง
ใช่แล้วจะรู้ไหมว่าเขาทำถูกหรือทำผิดใช่ไหมล่ะ
นะจะ จะแย้งก็ไม่ได้ไงพอแย้งเดี๋ยวเขาก็บอกว่าไม่เชื่อเขาเหรอ
ใช่ เออ
เออถ้า
ไม่เชื่อก็ไม่ทำละทิ้งกลางทางเลย
เนี่ยเออทิ้ง แล้วซึ่งพวกนี้ป๋าบอกมาแล้วหลายคนโดนหลอกก็คืออาจารย์ยังอยู่อ่ะอาจารย์ตัวเป็นๆยังอยู่แล้วอาจารย์ไม่ได้เข้าถึงยาก
อืม ใช่ ขนาดนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าบางอย่างคุณต้องอดทนรอนิดนึงใช่ไหมล่ะอืม
รอ ถึงเวลาถึงโอกาสมันก็เป็นของคุณแต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาคุณก็ไปเรียนไงคุณเรียนเองได้คุณไม่จำเป็นต้องไปใช้คนอื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะ อาจารย์ก็บอกแล้วว่าเหตุผลที่อาจารย์ทนสอนพวกเราอยู่เนี่ยเพื่ออยากให้พวกเราเข้าใจ ไม่อยากให้พวกเราถูกหลอกแต่ว่าในทุกกลุ่มในทุกสังคมมันมีมิจฉาชีพอยู่แล้ว
อืม อืม
มันมีคนที่จ้องจะมาหาผลประโยชน์จากคุณ
ถูกต้อง
เวลาเรารวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยสังเกตได้ว่าใครเข้ามาหาผลประโยชน์เราก็ดูเอาแล้วกัน รู้จักแยกแยะด้วยมันจะได้มันจะได้ทำให้ชีวิตเจริญขึ้น
อืม
อ่ะทีนี้เรากลับมาคุยกันในส่วนเรื่องฮวงจุ้ยที่ค้างไว้มีเวลาอีกนิดหนึ่ง
อืม
เมื่อวานเราคุยกันถึงโต๊ะอาหาร
โต๊ะอาหาร
ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงนะเดี๋ยววันนี้ที่เราค้างไว้เราบอกว่าเราจะมาคุยถึงวัสดุ
และขนาด
และขนาดและก็จำนวนเก้าอี้ที่ที่นั่งนะ อ่ะไม้เป็นธาตุที่ส่งเสริมทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะ
คือพูดง่ายๆว่าธรรมชาติของธาตุไม้เนี่ยคือมีการขยายตัวมีพลังชีวิตนะคะมีการเจริญเติบโตเป็นธาตุที่เราใช้ในการส่งเสริมพลังชีวิตใช่ไหมอืม
อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารหรือว่าการกินการบำรุงเลี้ยงเนี่ยเป็นธาตุไม้
อืม ทีนี้เพราะฉะนั้นวัสดุที่เราจะไม่ใช้นะคะ
เห็นไหม อืม
พูดง่ายๆว่าเราใช้ไม้อย่างเดียวแหละ
เออ
ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัสดุที่เป็นหินอ่อนนะหลายบ้านมีโต๊ะหินอ่อนนะคะ
อ่า เออ
หินอ่อนนี่เป็นหินนะ
อืม
หินเกินไปแล้วความเย็นของมันเนี่ยคือมันพูดง่ายๆว่า
เป็นหิน
เอ่อจะทำให้คุณสมบัติของการหล่อเลี้ยงชีวิตของอาหารน่ะมันหายไป
หายไปก็คือไม่ถ้าเราเข้าใจนิยามเหมือนเมื่อกี้ที่ป๋าบอกคือ
อืม ใช่
ธาตุไม้คือการบำรุงเลี้ยงการกินอาหารคือการบำรุงเลี้ยงเพราะฉะนั้นการกินอาหารโต๊ะอาหาร มีพื้นฐานธาตุมันเป็นธาตุไม้
อืม
นั้นอะไรที่มันขัดขวางกับธาตุไม้เนี่ยเป็นพิฆาตธาตุไม้เนี่ยก็เป็นอัปมงคลทั้งสิ้น
ใช่ถูกต้อง
นะไฟเนี่ยห้าม
ไฟ
อาอาจารย์ไม่ให้เอาหม้อไฟ
หมายถึงตัว อ๋อ
เอาไฟ
โอเค
เอาเตามาตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าว ไม่ได้
นี่นะตอนตอนแรกๆที่มาเรียนเนี่ยเนอะ
อืม อืม
สุกี้เนี่ย
สุกี้กินบ่อย
คือคือมันเป็นช่วงที่มันเป็นช่วงที่
เออ
เอ็ม เค สุกี้กำลังมานะคะแรงมากฮิตมากตอนนั้นยังไม่ใช่ชาบูนะเออหมูจุ่มเงี้ยทีนี้ก็คือว่าพอพอเดินทางกับท่านอาจารย์เริ่มเดินทางกับท่านอาจารย์มากๆบ่อยๆหรือว่าได้มีโอกาสไปทานข้าวกับท่านอาจารย์เนี่ยนะ
เออ ฮิตฮิต หมูจุ่ม หมูจุ่ม เออ เห็นเห็นเห็นเออ
อย่างแรกที่เราสังเกตเห็นคือแม้แต่หม้อไฟที่มีเออก็ยังไม่ให้เอาขึ้นโต๊ะเลย
แปะซะ เออ
นะคะเพราะว่า
อะไรที่มันต้องมาทำมาร้อนบนโต๊ะเนี่ยมีควันเนี่ย
ใช่หรือว่าเอาเอาไฟมาเผาอยู่บนโต๊ะเนี่ยอาจารย์บอกไม่นะคะเพราะว่าพูดง่ายๆว่าสุดท้ายที่สุดเราก็รู้ว่าอ๋อเพราะว่าเป็นเป็นไฟที่เผาไม้
ไม่ได้ อ่า
แล้ว ร้านสุกี้ร้านชาบูเนี่ยเมื่อก่อนคือไม่เข้าเลยนะ
ไม่เข้า
ไม่เข้าเพราะว่าเหม็นเนี่ยกลิ่นมันจะอวนอยู่ทั้งหมดแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย
มัน มันเป็น มันมีสองเหตุผลไงเหตุผลแรกคือมันเป็นธาตุไฟมันมันต้องมันต้อง
อ่าใช่ ค่ะ
cooking ไปด้วย
ใช่ใช่แล้วก็กินไปด้วยนะคะอาจารย์บอกว่ากินแบบเนี้ยมันจะจนเออ
แล้วก็กินไปด้วยอันเนี้ย ไม่ดีเออมันจะไม่ดีมันทำลายพลังฮวงจุ้ย
ค่ะกินบ่อยๆยิ่งกินบ่อยยิ่งจน
อ่าอันนี้ความเป็นความไม่ดีที่หนึ่งความไม่ดีที่สองคือมันมีกลิ่นติดตัว
ค่ะ อืม ใช่ใช่มันมีกลิ่นติดตัว
นะเวลาเราสังเกตแล้วเข้าไปในร้านอาหารที่กินแล้วกลับออกมาเนี่ย
ถูกต้อง
เดินผ่านเพื่อนรู้เลยว่าแอบไปไปกินอะไรมา
เออรู้ว่าไปกินไหนมาไปกินอะไรมานะคะโอ้โหอันนั้นอันนั้นไม่ไหวนะไม่ได้เลยค่ะ
เออ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างห้องอาหารนี้เนี่ยอันนี้มันไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้จากหนังสือส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งที่พวกเราได้มาคือ
คือการปฏิบัติ
การปฏิบัติหรือสังเกตสังเกตอาจารย์แล้วกัน
คือการ เขาเขาเรียกว่าเห็น
เห็นอาจารย์
เห็น แนวทางการใช้ชีวิตของอาจารย์เป็นเรื่องปกติและอาจารย์ไม่ได้แค่คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้มีชีวิตแบบเสแสร้งไงนึกออกว่า
อืม อืม
ทำทุกอย่างเนี่ย
ทุกทุกอย่างมันก็เป็นเป็นฮวงจุ้ยไปหมดเลย
เป็นฮวงจุ้ยจริงๆแต่ว่าทำสบายๆเหมือนเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่ได้คือไม่ได้
ธรรมชาติใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ไม่ได้ทำเหมือนบางคนที่วิตกกังวลไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือธรรมชาติในชีวิตที่ท่านอาจารย์ทำมาเป็นประจำจนดูเป็นธรรมชาติมากๆแล้วอ่ะอืม
เออ เออเออ ใช่ ใช่อย่างเราเห็นเนี่ยเราไปกินข้าวครั้งแรกอาจารย์นะเขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟต้มยำที่เขามีหม้อไฟมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องรีบกุลีกุจรมันยกลงไปแล้วเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่กินหรือไง
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อตอนหลังก็รู้วิธีการก็คือเขาไปตักแบ่งมาให้เรียบร้อย
ตักแบ่งมาเลยเรียบร้อย
เป็นถ้วยใครถ้วยมันไปเลยอันนี้ก็จบนะ
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามันจำเป็นอย่างเช่นอ่ะเราไปไต้หวันเราจะไปดูเขาทำดอกบัวบานอย่างเงี้ยอ่ะมันจำเป็นต้องเห็น
อืม เออ เขา
มันจำเป็นต้องดูก็อาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหานะ
คือคือเขาเรียกว่านานปีทีหนน่ะเหมือนเหมือนไปเหมือนตอนที่ไปเที่ยวเมืองอะไรนะแล้วก็จะต้องไปกินหม่าล่าของเขาอ่ะ
เออ เออ เออ
อันนั้นก็จำเป็นนะเพราะว่า
ดังนั้นเสสวนเสฉวนเสฉวน
เขาอ่ะเป็น original หม้อไฟไงหม้อไฟเนี่ยเกิดอยู่ที่เขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม เออเฉิงตูที่เราไปเฉิงตู
อืมกินก็ต้องกินให้ถึงใช่ไหมคะเออเนาะหม้อไฟเฉิงตูนะอยากไปมากเลยอ่ะ
เออพูดพูดถึงเฉิงตูนะเออ เดี๋ยวถ้าถ้ามันหมดโควิดถ้ามันไปได้นะอาจารย์คงพาไปเราไป
ค่ะ
survey ไว้แล้วนะ พาไปดูหม้อไฟมังกรทอง
ใช่ จริงจริงหม้อไฟมังกรทอง
เออ อ่ะ
อร่อยแซ่บมากเลยนะ
มันแต่มากใช่
ไม่รู้จะทนไหวหรือเปล่า
อ่าอันนี้คือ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 ห้ามเอาธาตุไฟขึ้นมาไว้บนโต๊ะอาหารจำไว้นะครับไม่ไม่ดี
ค่ะ ใช่ อืม อ่ะ
ทีนี้เราก็มาดูว่าอย่างเมื่อกี้ก้อยบอก
วัสดุที่อันตรายที่สุดเลยนะวัสดุที่อันตรายที่สุดแล้วเราจะไม่ใช้เลยเนี่ยคือกระจก
อ่า เออ กระจกใช่
นะคะกระจกเพราะอะไรเพราะว่าความหนึ่งความไม่มั่นคงของกระจกความโปร่งของกระจกความโปร่งของกระจกเนี่ยเท่ากับว่าเก็บกักอะไรไม่ได้กินอะไรไม่ได้มาไม่ถึงการทำมาหากินคืออ่าแล้วก็ความความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะเปราะบางแบบนั้นเหมือนกันนะคะอืม
อืม เปราะบาง เสี่ยง เออมันเสี่ยงมันไม่ไม่มั่นคงแล้วมันไม่มีพลังมันไม่สามารถจะเก็บพลังไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง ใช่
นะธาตุโลหะที่เป็นเหล็กก็ไม่ควรนะครับเพราะมันเป็นพิฆาตกับไม้โดยตรง
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัดจบ
สมัยสมัยนี้เขาใช้โต๊ะเหล็กด้วยเหรอปะ
มีมีมีโต๊ะเหล็กอยู่มันเหมือนโต๊ะพับเหล็กไงบางบ้านใช้โต๊ะพับเหล็ก
อืม อ๋อ
เอาสรุปว่าโต๊ะอาหารควรทำมาจากโต๊ะไม้
ใช่แต่ที่ห้ามสำหรับไม้ก็คือไม้ที่ยังดูเป็นซาก
นะครับ เออไม้ที่เป็นตอเป็นตา
ไม้ที่ยังดูแล้วเนี่ยอ่าหรือว่า เป็นปีกไม้มีตาไม้ชัดเจนมากเกินไปเป็นซากไม้ที่เห็นชัดเจนนะคะ
เออ อืม
หรือแม้แต่ ตัวตัวฐานอ่ะมันเป็นไม้ที่
ปม เป็นตอไม้
เผาโดนไหม้ไฟไฟไหม้เผาไฟมาแล้วเนี่ยอันนี้ยิ่งยิ่งห้ามเลยนะคะเพราะเท่ากับว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นไม้ที่
เออ เออ ไม่สมบูรณ์
เป็นเป็นสัญญาณว่าถูกธาตุไฟทำลายไปแล้วไงอันเนี้ยอันตรายเหมือนกันอืม
ทำลาย เอาเนี่ยวันนี้ได้แค่ได้แค่วัสดุนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันเรื่องเก้าอี้แล้วกัน
โอเค
นะครับ อ่ะสนใจร่วมบุญกับท่านอาจารย์โทรมาสอบถามกันได้นะที่เบอร์ป่าให้อีกทีหนึ่งศูนย์หกสอง
ค่ะ
สองแปดเจ็ด เก้าเก้าสามห้า
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ